นักสู้จากแดนผู้ดีครับสหราชอาณาจักรครับ
ร่างสูงยาวจากประเทศอังกฤษครับเมืองบริสตอลนั่นเอง
หรือว่า United
นี่คือมาร์คเมย์
Kingdom ครับ จากบิลลี่อังกฤษครับมาร์คเมย์
ส่วนนักชกไทยครับ
Years of age from Chiang Mai, Thailand.
จากจังหวัดเชียงใหม่ครับก้องเชียงดาวสอยิ่งเจริญการช่าง
ช่าง
เจ็ดสิบกิโลกรัมครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเท่ากันนะครับยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบเก้าต่างกันแปดปีครับ ประสบการณ์ในจองก้องเชียงดาวเนี่ยเหนือกว่าเล็กน้อยครับ โอ้ยถีบหน้าเขาเลยครับมาร์คเมย์
ทักทายแบบนี้ครับเดี๋ยวต้องทบต้นทบดอกครับก้องเชียงดาวครับ งัดศอกซ้ายตีเข่าโอ้ประกบวงในเลยครับ
เอา
อ้าวร่วงแล้วครับเจอฮุกซ้ายครับ
สายสั้นๆครับแม่กระตุกฮุกซ้ายสั้นๆครับมาร์คเมย์แหมทำใส่หน้าบอกไม่เท่าไหร่ <laughs> โอ้จังหวะพลาดครับอ่ะต่อเลยครับก้องเชียงดาวลุย
โอ้โหแบบนี้ครับต้องเอาถึงน็อกครับต้องเอาถึงน็อกให้ได้ครับ
โอ้ปลายหน้าครับ โอ้โหมาร์คเมย์อยู่ในโหมดป้องกันตัวอย่างเดียวเลยครับ โอ้ยจะศอกสวนยังไม่โดนครับ โอ้บุกหนักจริงครับ
โอ้โห แม่เดินเข้ามาครับน่ากลัวครับอ้าววงในครับ ต้องกันไว้ก่อน เข้ามาโอ้โหเสียบเข่าดีครับ
มาร์คเมย์จะตียังตีไม่ได้ครับ โอ้ อ่ะ จะเสียบเข่าแหมอยู่ เอฟ เอ Group ซะด้วยนะครับมาร์คเมย์ครับ <laughs> ยังไม่มีจังหวะครับ
อ่ะยังไงครับขยับมา ล็อกวงใน ตี
อ่ะเจอซ้ายของมาร์คเมย์เหมือนกันครับอ่ะ โอ้พยายามจะขวางหน้าตีนะครับก้องเชียงดาวครับ
อ่ะมีฮุกซ้ายครับมาร์คเมย์ เตะขวา
เสียบเข่าครับก้องเชียงดาวอ่ะไล่แขนเสียบอีกทีหนึ่ง
แต่จะมาดวลเข่ากับ เอฟ เอ Group เลยครับก้องเชียงดาวครับ มาร์คเมย์ต้องปล่อยของโชว์ของหน่อย ยับซ้าย
หนึ่งสองไม่โดนก้องเชียงดาวครับ แต่หลังจากโดนนับไปนี่ดูดีขึ้นนะครับมาร์คเมย์ครับ
อืมฟันศอกครับไม่โดน สติสัมปชัญญะน่าจะกลับคืนมาแล้วครับมาร์คเมย์ครับ โอ้โห
นี่ ครับซ้ายเอาโดนแล้วครับก้องเชียงดาว โดนบ้างครับเสียบโอ้ยเสียบเข่าถึง หน้าเลยครับ
ไหวไม่ไหวครับบอกว่ามีศอกมาแล้วครับศอกขวา โอ้สถานการณ์มันจะพลิกโลกมันจะหมุนกลับหรือเปล่าครับลากมา งัดศอกไม่มีจังหวะครับป้ายหน้าขวางขวางตีไหม โอ้หาจังหวะนานเหลือเกินครับ หมดยกซะก่อน
โอ้โหช่วงท้ายเกือบไปเหมือนกันครับก้องเชียงดาว อ่ะดูภาพช้าครับ นี่ครับไปถีบทักทายแบบนี้ก่อนครับ
ก็เลยจัดให้เลยครับฮุกซ้ายร่วงคามุมครับหน้าบ้านตัวเองเลย โอ้โหรอดมาบุดหวิดครับจากนั้นโอ้โห แรงมาเรื่อยๆครับมาร์คเมย์ครับฟันศอกไม่โดนครับศอกบลูทูธ
นี่ครับจะสอกกลับไม่โดนครับแล้วช่วงท้ายเนี่ยครับ โอ้แกยกเข่านี่ถึงคางเลยนะครับ อ่ะยกสองครับใส่กันเลยครับ
โอ้ไม่ได้วิ่งไม่รับจูนกันนานครับคู่นี้ เดินหน้าแล้วครับมาร์คเมย์คออยู่ไหนคออยู่ไหนต
โอ้ยผมเรียนอยู่
ี
เอฟ เอ Group ครับมาร์คเมย์บอก
อืมไต่ขวาครับติดบัง มีศอก เข้าไปงัดศอกซ้าย
งัด โอ้โหแกเข่าถึงเนี่ยครับรักแร้เลยครับมาร์คเมย์
นี่เข่าตีสูงจริงๆครับอันตรายครับอาวุธของมาร์คเมย์ยับซ้ายเข้าหน้า ถีบซ้ายยันไว้ แต่กองเชียร์ดาวก็เดินแล้วครับต้องเปิดเกมเลยครับเพราะว่าโดนนับไปนะครับ อ่าตัวเองได้นับนะครับ แต่ว่าโอ้โหไปปลายยกนี่ก็มีเสียวเหมือนกัน
ต้นน้ำยังลุยอยู่ครับก้องเชียงดาว โอ้ยโดนศอกมาร์คเมย์ โอ้แกเสียบเข่าถึงหน้าอีกแล้วครับ โอ้แข้งขาแกยาวจริงๆครับ
โอ้เข่าดีครับ ป้ายหน้าขวางยังไง ลัดมาต
โอ้ย
ี โอ้เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเลยครับ ตีนี่ตับไตไส้พุงนี่เคลื่อนขย้อนแน่นอน
โอ้ย
มาแล้วศอกขวา
ของฝากจากเชียงใหม่ครับ
ไม่ใช่น้ำพริกหนุ่มไส้อั่วแคบหมูครับศอกหมัดแบบนี้ครับ หมัดขวามา ศอกขวา
โอ้แกไม่มี ยอมเลยครับมาร์คเมย์มีโต้มีเถียงตลอดนะเสียบ
โอ้โห
เข่าศอกเอายังไงครับยังไงก้องเชียงดาว
โดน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 
เข่าอีก
โอ้ยังเรียกนับคืนไม่ได้ครับมาร์คเมย์
โอ้ต้องเอาคืนให้ได้ครับโอ้ก้องเชียงดาวอาการไม่ดีครับ รัดสะพายแรกอ้าวยังไงโอ้โห ทีมงาน เอฟ เอ กรุ๊ปสะใจครับ
ยังไงครับนับหรือเปล่าครับนับหรือเปล่า
น่าจะได้นับคืนเนี่ยครับ โอ้มาร์คเมย์อีกหนึ่งนาทีครับเกือบหนึ่งนาทีครับ เสียบ แหมยังยังยังครับ โอ้สองยกสองนับคนละนับครับ
โอ้โหคาดเดาลำบากครับ แบบนี้
หมดเรือครับก้องเชียงดาวครับไปเร่งเยอะในช่วงแรกครับ
โอ้แล้วดูครับตอนนี้ครับขย่มเขย่าตีอย่างเดียวเลยครับมาร์คเมย์ครับตีซ้ายตีขวาตีสลับฟันปลา ดันติดเชือก โอ้แล้วมาตีโชว์หน้าบ้านของก้องเชียงดาวเลยครับ ถีบหน้าเข้าไป โอ้ยร่วงลงไปครับไม่มีอะไรครับกรรมการว่ากันต่อ
โอ้ย เสียบเข่าอีกโอ้ก้องเชียงดาวอาการแม่ไม่โอ้โหเนี่ยกูตีถึงหน้าดีว่าหมดยกก่อนครับ โอ้ เดี๋ยวดูครับ
โอ้โห
นี่ครับ ข้างบนก็ปักศอกลงไปครับข้างล่างก็เสียบขึ้นมาครับโอ้
โอ้โหเข่าโหดร้ายเหลือเกินครับมาร์คเมย์นี่ขนาดหันหลังให้ครับแกยังปักศอกเข้าไปอีก
โอ้เนี่ยครับ ถีบหน้าแต่โดนกวาดเทครับ โอ้โหดูทีมงานสะใจครับ อ่าสองยกคนละนับครับยกตัดสินเลยครับชิงดำครับแบบนี้
อ่ะยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับดีคนละอย่างครับ แข่งเป็นของก้องเชียงดาวเข่าเป็นของมาร์คเมย์ปักศอกอีกแล้วมาร์คเมย์ ถีบหน้าโอ้โห ลูกปากป้อยป้อยๆเลยครับ เกี่ยวไว้ยังไงครับ แม่ก้องเชียงดาวก็ต้องระวังนะครับเพราะเข้าในนี่มาร์คเมย์ดุเหลือเกิน ต้องรักษาระยะไว้ครับนี่ครับแข้งขวาถีบยันไว้
โอ้ เดินหน้ามาทื่อๆอย่างเงี้ยครับมาร์คเมย์สับศอกไม่โดนลัดแม่จะตีแม่กรรมการแยกซะก่อนนะครับ
โอ้ดูแล้วเรี่ยวแรงยังไม่มีหมดเลยครับมาร์คเมย์ครับ
โอ้ขณะที่ก้องเชียงดาวนี่ ปลายยกนี่เห็นได้ชัดเลยครับเป่าปากครับ
โอ้ดูแกกดครับดูกดมาตีครับเป้าหมายอยู่ที่หน้าเลยครับ เพราะเข่าแกยกทีนี้ยกขึ้นสูงจริงๆ ฟันศอกรัดอีกแล้วล็อกมาตี
โอ้ย เก่งตัวสู้ก้องเชียงดาว โอ้แต่มาร์คเมย์นี่เข่ากันแหลมกว่าครับ
โอ้ใครไม่เคยโดนปล้ำล็อกแบบนี้นี่ต้องลองนะครับเรี่ยวแรงที่มันหายไปครับยิ่งดิ้นยิ่งแน่นครับ ถีบขวายันไว้ ถีบซ้าย แหม่มีหักศอกซ้ายครับเสียบเข่า
โอ้โหถึงยอดอกอีกแล้วครับหักศอกเสียบเข่า โอ้ใจยังไงครับก้องเชียงดาว
โอ้แกเห็นก้องเชียงดาวเป็นกลองแล้วไงครับแกตีเอาตีเอาครับมาร์คเมย์ ปากศอกอีกเอาลัดมาลัดมา โอ้ต้องกอต้องเกี่ยวเชือกต้องหาตัวช่วยเลยครับ นี่ครับสะเงาะสะแงะสโลสเลครับยืนแทบจะไม่อยู่เลยครับก้องเชียงดาว อืมตีเข่าซ้าย จิ้มขวามาลากมาโอ้โห
สี่ครับโอ้โห โอ้จิ้มซ้าย
แม่ไม่รู้จะไปไหนเลยครับอ่า
กระแทกซ้าย โอ้ย โอ้มาตเมื่อกี้ยังใส่เสื้อพี่เลี้ยงอยู่เลยครับแต่ตอนนี้
ถอดนะครับมันร้อนครับแหม เชียร์ซะขนาดนี้
โอ้ยทีมงาน มาร์คเมย์เสียบอีก เสียบอีก สับศอกข้างบนก็ปากศอกปากศอก
โอ้ยไม่ใช่ลูกชิ้นนะครับก้องเชียงดาวครับแกเสียบเอาเสียบเอาครับ
โอ
โดนอีกหนึ่งนั้บแล้ว
อาการนี่บ่งบอกครับว่าหมดแล้วครับก้องเชียงดาวครับ
จากได้นับมาในยกแรกครับโอ้โหตอนนี้ ยืนแทบไม่อยู่แล้ว
ไปหมดแล้วครับ มาร์คเมย์เสียบอีก เสียบอีก โอเรียวแรงกำลังไม่มีกรรมการบอกพอเถอะครับ
โดนเยอะครับโดนเยอะมากครับ
โอ้ ที เค โอ เลยครับ โอ้โดนไปก่อนนะครับมาร์คเมย์เดี๋ยวดูภาพช้าครับ
โอ้นี่ครับไปเป็นพระเอกหนังเรื่องเสียบทะลุฟ้าได้เลยครับมาร์คเมย์ครับ นี่ศอกซ้ายครับโอ้ฟันแม่นจริงๆ
เสียบเข้าโอ้โหเต็มเต็มครับ เนี่ยปากศอกลงไปปากศอกเข้าไปปากศอกเข้าไปครับ เสียบเข่าอีก
โอ้แกตีได้ทุกทิศทุกทางจริงๆครับ
โอ้เห็นได้ชัดเลยครับหมดครับก้องเชียงดาว
Ladies and gentlemen, give it up for your winner by way of T K O in round number three, the blue corner, Mark.
แล้วก็เป็นมาร์คเมย์จากสหราชอาณาจักรครับหนุ่มอังกฤษขวาชัยไปครับ ที เค โอ ในยกที่สาม